สวัสดีค่ะทุกๆคนน้องกุ๊กไก่มาอีกแล้วค่ะ นานๆเจอกันทีนะจ๊ะอย่าเพิ่งลืมกันเด้อวันนี้น้องกุ๊กไก่จะพาทำแกงเส้นอุดรจ้าอุดรหนองคายนั่นแหละแถวบ้านๆคุณหญิงย่านั่นแหละจ้ะเครื่องมีอะไรมีตีนไก่ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นนี่จะเอาเป็นปลาเป็นเนื้อเป็นอะไรก็แล้วแต่เรานะเป็นไก่แล้วก็ เซลารี่ต้มเอาน้ำซุปมันจ้ะ รากผักชี วุ้นเส้นหัวไชเท้าโครงไก่ นี่คือซี่โครงไก่ป่าหิมพานต์นะจ๊ะ <laughs> โอเคเรามาดูวิธีทำกันเลยจ้ะ อันตีนพญาครุฑนะจ๊ะ ทุกอย่างเนี่ยโครงทุกอย่างเนี่ยหามาจากป่าหิมพานต์ทั้งนั้นนะจ๊ะสั่งตรงกับพานบุญ โอ้ย ตัดเล็บไม่หมดเดี๋ยวขอตัดเล็บให้ตีนพญาครุฑแป๊บนึง ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย แอดไลน์พานบุญไปได้นะคะใครอยากกิน อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะอาหารป่าอาหารมาจากสวนป่าหิมพานต์เนี่ยเขาบอกเราลิ้นเคยรั่วแล้วพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้ากินได้ก็กินกินไม่ได้ช่างมัน <laughs> มีปัญหาไหมคะใครจะทำใหม่ <laughs> หัวไชเท้าค่ะ อันนี้เราจะเน้นน้ำซุปนะคะเราไม่เน้นเส้นเพราะว่าจะกินเส้นนี่จะกินห่อเดียวก็พอเพราะว่ามันเยอะ เพราะว่าอยู่ในช่วงลดความอ้วนนะคะ ไดเอทนะคะเอารอนเดียวก็พอแต่เราเป็นเน้นซุปไง ซุปมันเหลือเรายังเอาเข้าฟิตไว้ต้มวันใหม่ก็ใส่กินได้อย่างเงี้ย รากผักชีใส่ลงไปเลยตุ่มนี่ทั้งหม้อเลยใครจะทำใหม่ เดี๋ยวลูกชิ้นใส่ทีหลังเพราะลูกชิ้นสุดเร็วแล้วก็ กระเทียมดองนะจ๊ะทุกคนใส่ทั้งน้ำทั้งหัวมันเลย ใส่สักนิดสักหน่อยก็พอ เอาไว้ใส่อันอื่นมั่ง <laughs> ไว้ใส่น้ำซุปอย่างอื่นมั่ง อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอก เดี๋ยวนะจ๊ะทุกคนแป๊บนึง บางเจ้าเขาก็ใส่พวกกับพวกรากไอ้หอมๆนะพี่น้องเจนนี่ไม่ชอบเจนนี่ไม่เอาไม่ใส่มันไม่ใช่พะโล้ <laughs> ซีอิ๊วดำ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะคะ soy sauce เบิ่งน้ำซุปข่อย ใครจะทำตามก็ได้นะคะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ แต่ว่าจะกินได้หรือเปล่าก็เรื่องของคุณนะจ๊ะ ไม่มีคนอร์ ไม่ต้องใส่ ใส่ชูรสแทนคนอร์ค่ะ เออ ไม่ใช่ชูรสอ่ะ สาหร่ายทะเลจ้ะ เพราะว่าไม่ทานชูรส เป็นคนไม่ทานชูรสจ้ะทุกคน ใส่เข้าไปเลยสองคันรถจ้ะ ซอสเค็มแต่ดีนิดหน่อยนะ ใส่ซอสนิดหน่อย ใส่ครบหรือยังวะ ครบหรือยัง แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะ น้ำเปล่านี่แหละค่ะ น้ำสะอาดนี่แหละ น้ำนี่ก็เอามาจากสระน้ำอโนดาต ป่าหิมพานต์ เป็นน้ำจากสระอโนดาตนะคะทุกคน อันนี้ก็สั่งตรงจากพรานบุญนะคะ ใครอยากได้ก็แอดไลน์ไปเลยนะคะ พรานบุญ มีทุกอย่าง มีของป่าทุกอย่างค่ะ ตั้งเตาเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวนะ ขออนุญาตเปิดไฟก่อน เพราะไฟบ้านเตาบ้านนี้เปิดยากมากทุกคนจ๋า เห็นบ่พวกเจ้า เห็นบ่จ้านี่ นี่ ต้มเอาน้ำซุปมันนะคะ เคี่ยวเอาน้ำซุปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เส้นทีหลังนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ เราไม่ได้ทำขาย เราจะไม่มีสูตรตายตัว แต่ถ้าเราทำขายเราจะมีสูตรตายตัวนะคะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็ตั้งเตานะคะ รอให้แบบน้ำซุปได้ที่ น้ำซุปได้ที่แล้วก็ค่อยเอาเส้นใส่ เส้นเราจะไม่แช่นะคะ ใส่แบบนั้นเลยนะคะ เส้นจะได้ไม่ขาด หม้อเฟิร์สแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ รอให้หัวไชเท้าสุกแล้วก็เซลเลอรี่สุกแล้ว เราค่อยจะทำเป็นน้ำซุปได้เลยนะจ๊ะทุกคน ค่อยเอาเส้นใส่นะจ๊ะ ใกล้จะได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ หัวไชเท้าสุกแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วนะ รอแป๊บหนึ่ง เห็นไหม สีสันได้แล้ว นี่ใส่เส้นแล้วพี่น้องค่ะ ใส่เส้นลงไปเลย ใส่เส้นแบบไม่ต้องแช่นะคะ พี่น้องค่ะ ไม่ต้องแช่จ้ะ ใส่แบบนี้เลย เส้นเราจะไม่ได้ขาด เส้นแบบนี้เรามันจะยาวแล้วก็นุ่ม ให้เส้นมันสุกแล้วก็เราก็กินได้เลยจ้ะ เพื่อนมันที่หลัง ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะทุกคนเนี่ย เส้นมันละเอียดแล้ว เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยดีกว่า ตักใส่ถ้วยนะคะ ได้แล้วค่ะ เส้นสุกแล้วทุกคน ตักเส้นลงเลย ตักเส้นแล้วก็หัวไชเท้าตีนไก่ ไม่ใช่ตีนไก่สิ ตีนพญาครุฑจ้ะ ตีนพญาครุฑจ้ะพี่น้อง จากป่าหิมพานต์ แล้วก็ลูกชิ้นจากลูกชิ้นน่ะ กินนารีค่ะ ลูกชิ้นกินนารี ตีนพญาครุฑ แล้วก็หัวไชเท้าจากป่าหิมพานต์ <laughs> อันนี้ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ถามว่ามีปัญหาไหม บ่จ้ะ ก็แล้วแต่ ใครอยากมีปัญหาก็เรื่องของ you up to you โอเคนะ นี่จบข่าว <laughs> นี่ตีนไก่ใส่ลงไปอีก นี่ เพื่อนมันที่หลัง เขาแต่งไปแล้วหลายคู่ เราจะไปทำการปรุงกันแล้วค่ะทุกคนค่ะ เราจะมาทำการปรุงจากโมงแล้ว ตอนนี้ 6 โมงค่ะ จะทุ่มหนึ่งแล้ว จะทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ อีก 5 นาทีทุ่มหนึ่งจ้ะ เราจะทำการปรุงแล้วนะคะ อันดับแรกเราจะต้องใส่ เดี๋ยวก่อนนะ Bean sprout ค่ะ ถั่วงอกนะคะ ใส่ bean sprout ลงไปนะคะ ใส่ถั่วงอกนะคะ ใส่ถั่วงอกแล้วก็เทียมเจียวนะคะ ใส่เยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งหอมจ้ะ กระเทียมเจียวนะคะทุกคน Spring onion and coriander นะจ๊ะ ก็คือหอมรวมนั่นแหละจ้ะ ใส่พริกไทย white pepper นะคะ พริกไทยขาว and น้ำส้มนะคะ White vinegar นะคะ White vinegar and hot chili นะคะ ใส่น้ำส้มลงไป แล้วก็ พริกป่นจ้ะ powder chili นะคะ พริกป่น เรากินเผ็ดเราก็ใส่เผ็ด ไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตาม up to you นะคะ เรื่องของคุณนะคะ กินได้ระดับไหนก็เรื่องของคุณนะคะ <laughs> And sugar นะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึง เราชอบหวานก็ใส่หวาน ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ มีปัญหาไหมคะ นี่ใครจะทำมาจบข่าว <laughs> Look at that. <laughs> น่ากินไหมคะ ใครเคยกินแกงเส้นบ้านเราเลย ดูดถุงไงพี่น้อง ดูดถุงอ่ะ ถุงละบาท ดูดถุงเวลาเขาขายหนังอ่ะ ดูสิพี่น้องค่ะ Look at that น่ากินไหม น่ากินหรือเปล่า นะคะ โอเคค่ะ น้องกุ๊กไก่ไปแล้วนะทุกคน เจอกันในคลิปหน้านะคะ Thank you for like, for subscribe. <laughs> See you next my video. Okay, bye. Love you all.